ค่ะสวัสดีค่ะน้ำอ้อยขอเขียนกลางค่ะผู้สื่อข่าวสำนักข่าว INN นะคะซึ่งบรรยากาศที่อยู่บริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะก็จะเป็น ที่สถานีขนส่งหมอชิตนะคะซึ่งเป็นบริเวณ ทางเข้านะคะที่ประชาชนที่เดินทางเข้ามากรุงเทพมหานครนะคะก็จะเข้ามาที่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะบรรยากาศณเวลานี้นะคะก็เริ่มมีประชาชนนะคะทยอยเดินทางเข้ามากรุงเทพมหานครนะคะซึ่งก็อาจจะยังไม่ได้คึกคักหรือหนาแน่นเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานะคะแต่ก็มีประชาชนนะคะ กำลังเริ่มทยอยเดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานครแล้วนะคะส่วนมาตรการการดูแล ความปลอดภัยแล้วก็มาตรการการคุมเข้มในเรื่องของโควิด -19 นั้นนะคะก็จะมีการตรวจคัดกรองที่บริเวณทางเข้าสถานีขนส่งหมอชิตนะคะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ค่ะ ค่ะโดยบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะก็เริ่มมีรถเข้ามานะคะที่ในบริเวณขนส่งหมอชิตนะคะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นรถที่มาจากต่างจังหวัดค่ะซึ่งแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 นะคะยังมีการแพร่ระบาดในช่วงนี้แต่ประชาชนนะคะก็ยังคงใช้บริการขนส่งสาธารณะอย่างต่อเนื่องนะคะแต่อาจจะไม่ได้แบบ หนาแน่นเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาโดยในส่วนของมาตรการการดูแลเรื่องของการป้องกันเชื้อโควิด -19 นั้นนะคะก็มีการตรวจคัดกรองนะคะในส่วนของต้นทางค่ะ เมื่อประชาชน จะใช้บริการนะคะจะมีการคัดกรองอยู่ที่บริเวณทางเข้าสถานีขนส่งนะคะในทุกสถานีขนส่งค่ะ และเมื่อประชาชนนะคะเดินทางมาถึงค่ะก็จะสามารถใช้บริการขนส่งสาธารณะได้ทันที และหากมีการเข้าไปที่บริเวณสถานีขนส่งหมอชิตนะคะก็จะมีการคัดกรองอย่างเข้มข้นนะคะโดยมีจุดสแกนวัดอุณหภูมิร่างกายของทุกคนนะคะมีการ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะคะหากใครไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะก็จะไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้และก็ตลอดจาก ที่จะเข้ามาบริเวณด้านในนะคะก็จะมีการ ประชาสัมพันธ์นะคะให้ประชาชนค่ะ ได้ มีการ ดูแล ร่างกายของตัวเองนะคะมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ และที่บริเวณด้านในนะคะก็จะมีการ จัดที่นั่งนะคะไม่ให้มีประชาชนนะคะได้นั่งใกล้กันแต่จะมีการเว้นระยะห่างไม่ให้มี การเข้าใกล้กันเนื่องจากจะมีการแพร่เชื้อโควิด -19 ได้ง่ายนะคะ ค่ะโดยบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะก็จะมีรถทัวร์นะคะจาก จังหวัดต่างๆนะคะทยอยเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ก็ไม่ได้หนาแน่นเหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะ โดยส่วนใหญ่ ในช่วงเวลานี้นะคะยังคงเป็นรถตู้โดยสารสาธารณะนะคะที่เดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานครขณะที่รถทัวร์นั้นนะคะก็จะมีในส่วนของสายที่มีระยะทางที่ยาวนะคะก็จะ มีการเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะซึ่งก็จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าประชาชนที่มาใช้บริการขนส่งสาธารณะนะคะก็จะมีการสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคนนะคะ ค่ะตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็น ช่วง การเชื่อมต่อขนส่งสาธารณะในส่วนของรถตู้นะคะที่จะไปในพื้นที่ต่างๆค่ะเมื่อผู้โดยสารเดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานครที่สถานีขนส่งหมอชิตนะคะก็สามารถที่จะใช้บริการขนส่งสาธารณะต่อที่บริเวณนี้นะคะที่ก็จะมีทั้งรถแท็กซี่แล้วก็รถตู้นะคะไปยังพื้นที่ต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่านะคะว่าไม่ได้มีความหนาแน่นเหมือนกับ ในทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะแต่ ก็ยังคง มีประชาชนนะคะ ที่ยังมีความมั่นใจแล้วก็มาใช้ระบบขนส่งสาธารณะอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งก็จะมีในส่วนของหลายๆจังหวัดนะคะที่เดินทางทยอยเข้ามายังกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นรถโดยสารซึ่งเป็นรถตู้นะคะเป็นรถร่วมบริการขนส่งสาธารณะนะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ช่วงวันหยุดยาวอย่างเงี้ย คนมาใช้บริการขนส่ง
ช่วงนี้มัน
มาใช้รถ
ไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดมันก็เลยไม่ค่อยมีคน
แท็กซี่เยอะไหม อ๋อ อ๋อก็ไม่ค่อยมีคนเลยใช่ไหมดูค่อนข้างเงียบเหงาใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ย
อ๋อตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่คึกคักเหมือนคึกคัก
อย่างนี้เลย ไม่เปลี่ยนแปลงเลย4
อ๋อ
วันนี้ ไม่ค่อยมีคน
จากถ้าแบบ ถ้าวัดจากช่วงที่ไม่มีโควิด-19 นี้จะค่อนข้างหนาแน่นไหม
ก็ดีกว่านี้นิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ
วันนี้ แย่ไปหมดแล้ว
แย่หมด
ผมหารถหาเงินทั้งวันนะ
ค่ะ
ค่าเช่ารถ700ผมยังหาเงินได้ไม่ได้700เลย ตั้งแต่ตี 3นะ
อ๋อตี 3จนถึงกี่โมงอะคะจนถึงตอนเนี้ย
จนถึงตอนเนี้ยผมยังไม่มีเงินค่ารถเลย
อ๋อ จากปกตินี่คือแบบว่า มีผู้โดยสารเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ถ้าช่วงปกติจะมีผู้โดยสารเรื่อยๆแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ย ตั้งแต่มีข่าวโควิดมานะ มันเงียบแบบนี้เลย ถ้ากลางวันนะยิ่งกว่านี้อีก
อันที่บอกว่ามีข่าวโควิดนี่คือข่าวโควิดล่าสุดใช่ไหมคะที่มีการระบาดล่าสุดอ๋อแล้วช่วงก่อนหน้าเนี้ย
ใช่ครับผม และก่อนหน้านั้นมันมีม็อบ
อ๋อมีม็อบ
คนก็ไม่เดินทางเหมือนกัน
อ๋อ ก็หาเงินยาก
ลำบากเลยครับตอนนี้
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ค่ะเมื่อกี้นะคะก็เป็นการสัมภาษณ์ คนขับแท็กซี่นะคะที่มาจัดตั้งวินที่บริเวณนี้นะคะที่ก็จะมีการต่อคิวในการรับผู้โดยสารนะคะซึ่งก็บอกนะคะว่า ในปีนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะคะใช้บริการมากเท่าไหร่โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะที่มีข่าวการแพร่ระบาดอีกระลอกอะค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะก็มีในเรื่องของสถานการณ์ชุมนุมที่ก็ทำให้ คนนะคะไม่ค่อยมาใช้บริการในการเดินทาง รถตู้หรือว่าในการเดินทางไปพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า สถานการณ์โควิด -19 นะคะก็ทำให้ประชาชนค่ะได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็น คนปกติหรือพ่อค้าแม่ค้าหรือว่า คนขับรถ ขนส่งสาธารณะนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิตนะคะที่วันนี้เราพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะมาดูบรรยากาศ การเดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งในส่วนของการเดินทางออกนั้นนะคะก็มีประชาชนนะคะบางส่วนที่ก็ยังคงใช้บริการขนส่งสาธารณะในการใช้ รถโดยสาร รถทัวร์นะคะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะซึ่งก็ไม่ใช่มีเฉพาะแค่ในส่วนของประชาชนที่เดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะและนี่ก็เป็น ค่ะ การเดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานครนะคะอันนี้เป็น รถทัวร์ที่เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศการเดินทางกลับจากภูมิลำเนาของประชาชนนะคะที่เดินทางกลับจาก ต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาว4วันที่ผ่านมานะคะซึ่งหากมีสถานการณ์หรือมีความเคลื่อนไหวนะคะทางดิฉันแล้วก็สำนักข่าว INN นะคะจะมีการรายงานให้ทางผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะได้รับทราบอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ